นิยายเสียงเรื่ององค์การบริหารส่วนหัวใจ ประพันธ์โดยเฟื่องนคร สวัสดีค่ะคุณเฟื่องนคร ก่อนอื่นดิฉันจะขอแนะนำตัวนิดนึงนะคะ ฉันชื่อดวงเดือนเต็มฤทธิ์ค่ะ ฉันอ่านหนังสือของคุณมาหลายเล่ม แต่ประทับใจและเอามาใช้จริงๆก็คือ เรื่องจะเป็นกำลังใจให้ ตอนนี้ฉันได้กำลังใจจากคุณจนสามารถทำงานหลายๆอย่างขึ้นมาได้ แม้จุดประสงค์ในการทำงานของฉัน มันอาจจะไม่ใช่เพื่อคนอื่นแต่เพียงฝ่ายเดียว แต่ฉันก็เริ่มทำและพยายามจะให้คนอื่นแต่เพียงฝ่ายเดียว โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆ ยากนะคะ เพราะคนส่วนใหญ่ยังมุ่งแสวงหาผลประโยชน์เพื่อตัวเองกันทั้งนั้น ขอบคุณมากนะคะ ถ้ามีโอกาสวันหลัง ดิฉันอาจจะไปขอบคุณคุณเฟื่องนครที่สำนักพิมพ์ด้วยตนเอง ขอแสดงความนับถือ ดวงเดือนเต็มฤทธิ์ ประชาชนคนบ้านนา เมื่อได้อ่านอีเมลจากเจริญสุข เขาก็เปิดโปรแกรม MSN คุยกับเจริญสุขในทันที จุดใต้ตำตอแท้ๆ นี่ฉันบอกกับเธอดีหรือไม่ว่าเฟื่องนครก็คือนาย อย่าบอกเลย ฉันจะตอบจดหมายกลับไปทางเมล แล้วแกก็พิมพ์ส่งมาให้เธอทางนี้ก็แล้วกัน จริงๆแล้วไม่ใช่เพราะฉันหรอก มันเป็นเพราะตัวเธอมากกว่า หมายความว่าอย่างไร เจริญสุขพิมพ์คำถามกลับมา เธอมีจิตใจเป็นสาธารณะเป็นทุนอยู่แล้ว บวกกับแรงบันดาลใจเรื่องพ่อ กับความแค้นที่ผิดหวังจากการเป็นผู้ใหญ่บ้านครั้งที่แล้ว ฟังเธอเล่านะ ตอนสมัยเรียน เธอเข้าร่วมกิจกรรมมากมาย ยิ่งกว่าพวกเราอีก เธอเคยออกค่ายไปถิ่นทุรกันดาร เคยไปตามตึกสำนักงานเพื่อขอรับบริจาค เคยไปแถวแถวตีนสะพานลอย เราเคยทำกันหรือเปล่าวะ ไม่เคยหรอก ส่วนใหญ่ พวกเราทำอะไรก็ควักเงินกันออกมากันเอง นายคงสนิทกับเธอมากสินะ กันดีใจนะเพื่อนที่นายมีเพื่อนบ้านที่ดี แต่ระวังนะ ระวังอะไร ระวังหัวใจนายเองนะสิ เธอมีแฟนแล้ว เป็นเศรษฐีบ้านนอก เขาคงไม่มองฉันหรอก รักแท้แพ้ใกล้ชิดนะเฟ้ย รักแท้แพ้ใกล้ชิด กันไม่ได้หมายถึงข่าวคุณหนูใหญ่นะ แล้วนายกับคุณหนูเล็กล่ะ เขารักนายไม่ได้รักกัน ก็รักแท้แพ้ใกล้ชิดไง ฉันเชื่อว่านายทำได้ แค่พิชิตใจสาวคนหนึ่ง ฉันบอกแล้วนี่ไง ฉันคิดกับเขาแค่น้องสาวเท่านั้น นายทำคะแนนได้เต็มที่เลย บอกเธอไปหรือยังว่านายชอบเธอ เขาหายใจเข้าออกเป็นนายแล้วฉันจะแทรกตอนไหนวะ รู้ไหมทุกวันนี้คุยกันเรื่องนายเธออยากมาหานายที่บ้านน้านี่นะ แต่มันไม่ควร เจริญสุขบอก ใช่ไม่ควรพาเธอมาเด็ดขาด ฉันเอาใจช่วยนายก็แล้วกัน ฉันก็เอาใจช่วยนายก็แล้วกัน เรื่องอะไรไอ้บ้า ก็เรื่องคุณเดือนไงไหนๆก็อยากอยู่บ้านนามากกว่ากรุงเทพแกก็หาคนกรุงเทพที่อยู่บ้านนาด้วยกันก็เท่านั้นเอง บาย รักไทยกดปิดโปรแกรมสนทนาพลางถอนหายใจออกมา รู้สึกว่าใบหน้าของตนมันชาๆเขาจับใบหน้าตัวเองเบาๆจนกระทั่งมองไปที่ประตูก็เห็นดวงเดือนมายืนลับๆล่อๆหญิงสาวเคาะกระจกสีดำของประตู รักไทยรีบลุกออกมาเปิดแล้วแทรกตัวออกมาในห้องนี้เขาไม่พร้อมให้ใครเข้าไปเด็ดขาด ความลับเยอะจังนะ ดวงเดือนพยายามชะเง้อเข้าไปแต่เขาบังไว้พร้อมกับปิดประตูในทันที มีอะไรหรอครับ ไปกินก๋วยเตี๋ยวกันไหมฉันเลี้ยงที่สี่แยกถนนใหญ่นะ2 คนหรอ มีครูรัตนาวดีด้วย ดวงเดือนยิ้มแย่ๆด้วยรู้ว่านายรักไทยคงรู้ว่าตนพยายามเป็นแม่สื่อแม่ชัก แล้วถ้าผมไม่ไป ถามอย่างเป็นต่อ ถ้าไม่ไป คุณต้องไปไปเถอะนะ ไปด้วยกัน มีเรื่องอยากปรึกษาด้วย แต่ต้องนั่งรถไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะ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  ดวงเดือนรีบออดอ้อนตามสไตล์ที่รักไทยเริ่มคุ้นชิน ไปรถคุณนะ ว่าแล้วรักไทยก็เดินลอดรั้วมาที่บ้านของดวงเดือน เขาพบกับครูรัตนาวดีที่นั่งอยู่บนร้านหญิงสาวยิ้มกว้างเมื่อเห็นหน้าเขาชายหนุ่มยิ้มตอบด้วยสีหน้าลำบากใจ เมื่อรถแล่นออกมาจากบ้านดวงเดือนก็ชวนคุยในหัวข้อของกิจกรรม โดยมีครูรัตนาวดีพูดแทรกขึ้นเป็นระยะ ถึงร้านก๋วยเตี๋ยวที่หน้าถนนใหญ่ ดวงเดือนรีบเดินนำเข้าไปในร้าน โดยให้ชายหนุ่มเดินเคียงคู่กับครูรัตนาวดี เมื่อกลถึงพื้นรถนายกองค์การบริหารส่วนตำบลก็แล่นเข้ามาจอด เมื่อเห็นว่าใครนั่งอยู่ เขาก็เดินยิ้มกว้างเข้าไปนั่งร่วมโต๊ะโดยไม่ต้องรอให้เชื้อเชิญ พอก้นถึงพื้น เขาก็ขายขนมจีบให้กับสาวดวงเดือนอย่างไม่เกรงใจทั้งรักไทยและครูรัตนาวดีเช่นกัน ให้ผมเป็นเจ้ามือนะครับ สายตาของมานะจับจ้องอยู่ที่ใบหน้าของดวงเดือนหวานอย่างกับน้ำตาลเชื่อมครูรัตนาวดีเห็นดังนั้นได้แต่ทำหน้าแดงๆด้วยความเขินอายแทน แต่สำหรับรักไทยเขากลับรู้สึกขวางหูขวางตาเหลือกำลัง คุณมานะไม่ได้ไปเรียนวาดรูปกับคุณเดือนหลายสัปดาห์แล้วนะคะ ครูรัตนาวดีตั้งใจชวนคุยเพราะอยากให้รักไทยเห็นตัวตนของตนเองบ้าง ผมติดงานนะครับ ประมูลงานที่อำเภอได้ ต้องไปดูแลอย่างใกล้ชิด คุณครูยังไปเรียนทุกสัปดาห์อยู่หรอครับ หญิงสาวพยักหน้า แล้วนี่ มานะมองหน้ารักไทย แล้วก็ดวงเดือนงงๆนิดๆ ที่เห็นทั้งคู่มาด้วยกันได้ คงจะคืนดีกันแล้ว น่าจะโกรธกันอย่างเดิม ถ้าเป็นอย่างนี้เขาก็คงต้องทำงานหนักขึ้น มานะลอบมองสีหน้าของครูรัตนาวดี หญิงสาวรอบมองใบหน้าเก้งเก่าของรักไทยอยู่เรื่อยๆ จนกระทั่งฝ่ายชายรู้สึก แล้วทำเป็นเฉยๆไม่สบตาหวานหยดย้อยนั่น มานะรอบมองสีหน้าของดวงเดือน ฟังเรื่องที่หญิงสาวนำมาพูดคุย แสดงว่ากำลังเป็นแม่สื่อแม่ชักให้คนทั้งคู่มีใจให้กัน เมื่อเห็นดังนั้นเขาจึงยิ้มกว้างออกมาได้ สำหรับคนอย่างเขาเมื่อเดินทางมาถึงวันนี้ย่อมมีสิทธิ์ตามใจตน มีทางเลือกที่จะไม่ตกบันไดพลอยโจรเหมือนครั้งแม่ของวีนัส คุณรักไทยมาอยู่ที่บ้านนาได้นานเท่าไหร่แล้วครับ ปีกว่าแล้วครับ รักไทยตอบตามตรง คนมีความรู้มีความสามารถอยู่ที่ไหนก็นำความเจริญไปสู่ที่นั่น นี่ถ้าคุณเป็นคนบ้านนาจริงๆคงมีหลายๆคนครั่นครามกับความสามารถของคุณเป็นแน่ มานะเปิดประเด็น ถ้าคนเก่ามีความรู้ความสามารถ มีจิตใจพัฒนาบ้านเกิด ก็ไม่เห็นน่ากลัวอะไรนี่ครับ รักไทยพอรู้นัยยะนั้นขณะที่เจ้าของร้านนำชามก๋วยเตี๋ยวมาถึง รักไทยก็รีบรับมาและปรุงเครื่องปรุงอย่างกระตือรือร้นในทันที จริงๆถ้าไม่มีโครงการของคนรักไทยนำร่องไว้ หนูก็คงไม่กล้าที่จะทำอะไรแบบนั้นหรอกค่ะ จริงๆแล้วงานเหล่านี้ตอนทำมันไม่ใช่เรื่องยากนะคะ แต่มันยากอีตอนคิด หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่ละตำแหน่งในหมู่บ้านที่เป็นๆกันอยู่นี่มีหน้าที่อะไรบ้าง ที่หนูทำงานหนูทำในฐานะของนักสังคมสงเคราะห์ ทำในลักษณะนักจัดกิจกรรมเพื่อมวลชนเพื่อความสุขของทุกๆคน เราก็แค่บริหารหัวใจไม่ให้อ่อนล้ารักไทยสอดขึ้น แต่มันกำลังทำให้ฐานคะแนนเสียงของใครบางคนสั่นคลอน มานะบอกตรงๆเพราะต้องการให้ดวงเดือนระวังตัว สำหรับพี่แล้วพี่ดีใจนะที่เห็นผู้หญิงสักคนลุกขึ้นมาแสดงความสามารถ แต่บางคนเขาไม่ได้คิดว่าเดินกำลังแสดงความสามารถ แต่คิดว่ากำลังอวดเก่ง คนบางคนก็จิตใจคับแคบ มานะถอนหายใจออกมา พี่อยากให้เดือนระวังตัวไว้บ้างก็เท่านั้น หรือถ้าโครงการไหน ที่ทำแล้วทำให้คนอื่นเสียผลประโยชน์ เสียหน้า ก็ระงับไว้บ้าง แค่ชวนเด็กๆวาดรูปเนี่ยเหรอคะ ถ้าวาดรูปในบ้านก็ไม่มีอะไร แต่พอเดือนเสนอตัวไปวาดให้กับนักท่องเที่ยวที่แก่งลานนกยูง มันมีคนรู้เห็นในมุมกว้าง มีทั้งคนชื่นชมและติติง พี่เป็นห่วงนะเดือน แล้วงานของคุณรักไทยล่ะคะ ครูรัตนาวดีถามขึ้นมาด้วยความเป็นห่วงเช่นกัน ของคุณรักไทย ผมก็บอกแล้วไง ถ้าคุณรักไทยเป็นคนในทะเบียนบ้านของที่นี่ ก็น่าเป็นห่วง แต่เขาเป็นคนที่อื่น และคุณรักไทยก็ไม่เคยประกาศตัวลงสมัครผู้ใหญ่บ้านอย่างดวงเดือน ย่อมไม่มีใครมาหวาดระแวงอะไร พี่ไม่ได้ห้ามให้ทำความดี แต่พี่อยากให้ทำงานอย่างรอบคอบมากขึ้นก็เท่านั้น เมื่อได้ฟังดวงเดือนวางตะเกียบและช้อน ใจกุ่นด้วยความโกรธ ถ้าถอยเธอก็แพ้ ตอนนี้ในสมองของเธอ มี108,000โครงการเพื่อคนในชุมชน ผิดด้วยหรือที่เธอนึกถึงประโยชน์ของคนอื่น นึกถึงรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ คนที่นี่เป็นอย่างไรกัน รู้ว่าทำดีมีประโยชน์ ทำไมไม่ทำแข่งกัน แต่ถึงอย่างไรเธอก็ไม่มีวันถอยหรอก ตายกันไปข้างหนึ่งเถอะ เรามาพนันกันไหมว่าคนอย่างคุณเดือนจะถอยหรือว่าจะสู้ รักไทยเอ่ยขึ้นพลางยิ้มยิ้มเพราะพออ่านใจดวงเดือนออก หลังจากเลยไปส่งครูรัตนาวดี ดวงเดือนก็ขับรถกระบะกลับบ้าน เมื่อถึงบ้านจึงพบกับหลวงพี่ที่นั่งคุยกับย่าอยู่บนแคร่ในใต้ถุนเรือน ลงจากรถแล้วรักไทยก็พนมมือทำความเคารพก่อนจะเดินกลับบ้านของตนโดยพอรู้ว่าพี่น้องคงมีเรื่องคุยกัน สวัสดีเจ้าค่ะ นมัสการเจ้าค่ะ ย่านำพูดอย่างถูกต้อง ดวงเดือนปฏิบัติตาม ถ้าให้ทายหลวงพี่จะมาพูดเรื่องงานของหนูใช่ไหมคะ ถ้าเป็นหมอดู คนคงจะแน่นกุฏิ หลวงพี่จะมาบอกให้หนูหยุด เหมือนกับที่พี่มานะบอกใช่หรือไม่เจ้าคะ หญิงสาวนั่งบนเก้าอี้ติดกับกกเสา จงทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัย หลวงพี่เป็นห่วงนะโยม โยมแม่ก็เป็นห่วง ทำเท่าที่เราทำได้เถอะ อย่าตะเกียกตะกายให้เหนื่อยยาก หลวงพี่ก็ว่าแต่หนู แล้วงานที่หลวงพี่ทำล่ะคะ มันไม่เหนื่อยยากหรือเจ้าคะ หลวงพี่ทำงานก็เพื่อชุมชนตั้งมากมาย แต่นั่นมันหน้าที่ของพระ แต่สำหรับโยม มันก็เป็นหน้าที่ของคนบนโลกนี้เหมือนกันค่ะ สุดแต่ว่าใครจะคิดได้หรือไม่เท่านั้นล่ะค่ะ มันเสี่ยงนะเดือน ถ้าเดือนตายเพราะใคร มันคนนั้นก็คือคนที่ฆ่าพ่อ หลวงพี่ดูนี่สิคะ ดวงเดือนเดินไปหยุดตรงประตูรถยนต์ที่มีอนุสรณ์จากกระสุนปืน หลวงพี่เห็นแล้ว หลวงพี่อโหสิกรรมให้มันได้ แต่หนูทำไม่ได้ค่ะ พ่อตายด้วยฝีมือใครบางคน ใครคนนั้นมันฆ่าพ่อเรา มันยังรอยนวล มันยังเสวยสุข บอกตามตรงนะคะ ในเวลานี้ คนที่มันเข้าไปนั่งอยู่ในสภา หนูไม่ไว้ใจใครทั้งนั้น แม้แต่พี่มานะ ใจเย็นไว้แม่เดือน เอ็งกำลังคุยกับพระนะ นั่งลง ย่าหนูร้องปาม ดวงเดือนน้ำตาหยดเพาะในทันที เพื่อตัดปัญหาที่จะมารบกวนจิตใจ ดวงเดือนยกมือพนมทำความเคารพ แล้วเดินเลี่ยงไปทางท่าน้ำท้ายสวน เมื่อไปถึงหญิงสาวก็ปล่อยน้ำตาให้ไหลอาบแก้ม อย่างไม่ต้องอายใครๆอีก ผิดด้วยหรือที่เธอคิดจะทำแบบนี้ ผิดด้วยหรือถ้าเธอทำเพื่อผลประโยชน์ของคนอื่น ไอ้คิดจะลงสมัครอะไรสักตำแหน่ง เธอไม่ทำก็ได้ แต่มันเป็นผลพวงที่จะทำให้ใครบางคนเนื้อเต้น หวาดระแวง กลัวว่าจะเสียผลประโยชน์ที่ตนเคยได้รับ แม้ชาวบ้านก็เริ่มหัวปั่น ด้วยโอนเอียงมาหลงรักเธอ อยากเห็นเธอเป็นผู้นำ ฉันจะไม่หยุด ใครก็ห้ามฉันไม่ได้ทั้งนั้น ฉันไม่ได้อยากเป็นผู้นำโดยการเลือกตั้ง แต่ฉันต้องการเป็นผู้นำจากการเต็มใจแต่งตั้งมากกว่า เมื่อเปยกับลมกับแล้งจบ หญิงสาวก็ได้ยินเสียงปรบมือ พอหันไปพบรักไทยยืนยิ้มกว้างอยู่ด้านหลัง ดีมาก คุณจะแพ้ไม่ได้ แต่ผมแค่อยากให้คุณสู้ สู้อย่างคนมีสติก็เท่านั้น ต่อไป ถ้าเราเล่นกันเองสองคนมันไม่สนุก เราจะต้องดึงคนอื่นเข้ามาเล่นในเกมนี้ด้วย หาตัวชนกัน ใคร คุณมานะไง ที่เขามาพูดกับคุณอย่างนั้น คงมีการถกเถียงกันมาแล้ว ระหว่างเขากับใครบางคนที่เสียผลประโยชน์ ถ้าคนสองคนแตกคอกันได้ ก็จะมีคนหนึ่งแพ้ไป คุณจะมีมิตรหนึ่งและศัตรูอย่างละหนึ่ง ดีกว่ามีศัตรูสองคน ทีนี้คนที่ฆ่าพ่อคุณก็จะร้อนตัวยิ่งๆมากขึ้น ดวงเดือนจ้องหน้าและฟังน้ำเสียง คุณจะช่วยฉันเพื่ออะไร คุณถามทำไม บางทีมันก็ไม่มีเหตุผลหรอก ผมเห็นความตั้งใจของคุณ ผมก็อยากจะช่วย คนมีความแค้นก็อยากชำระ บางเรื่องที่คุณทำ ผมทำไม่ได้หรอก ผมอยากเห็นบางความคิดของผมในตัวคุณบ้างก็เท่านั้น ผมมันนักคิด บางทีก็เป็นแค่นักพูด ไม่ใช่นักทำ ส่วนคุณอาจจะคิดไม่ทันเสร็จแล้วก็รีบทำ ผมอยากจะสนับสนุนคุณก็เท่านั้น ว่าแล้วจะหันหลังกลับพอดีกับที่ดวงเดือนเรียกไว้ คุณคิดว่าต่อไปฉันควรทำอย่างไร คุณมานะกับคุณสมศักดิ์ หนึ่งในสองคนคือผู้ต้องสงสัยสำหรับเรื่องผู้ใหญ่บ้าน การลงในครั้งนั้นถือว่าคุณประกาศเป็นคู่แข่งของเขาไปแล้วหนึ่งครั้ง แต่ทุกวันนี้เจอกันฉันก็ยังยกมือไหว้เขานะยังยิ้มให้ นี่ก็คือข้อดีของคุณไงคุณรู้จักเปลี่ยนสีรู้จักเอาประโยชน์ มากกว่าเอาอารมณ์นำ แล้วถ้าเลือกตั้งครั้งต่อไป ตำแหน่งที่คุณต้องการคือสมาชิกอบต. หนึ่งในสองคน จะต้องมีคนหลุดล่วงลงมา คุณอยากให้เป็นใครระหว่างคุณมานะกับนายสมศักดิ์ ฉันก็อยากทำงานร่วมกับคนหนุ่มๆอยู่แล้ว ดวงเดือนตอบตามตรง ผมก็คิดว่าต้องเป็นอย่างนั้น น้ำเสียงบอกให้รู้ว่าผู้หญิงอย่างเธอเดาใจได้ไม่ยากนัก ต่อไปคุณจะต้องเข้าหาผู้ใหญ่บ้าน ลองคิดหางานทำร่วมกับเขา แล้วเขาก็จะช่วยคุณ แต่ฉันไม่ชอบขี้หน้าอีตานี่เท่าไหร่มันหน้าหม้อชอบป้อไม่เลิกไม่เจียมสังขาร ดวงเดือนตอบตามตรง รักไทยเพ่งมองหญิงสาวตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า คุณก็เผาๆเรื่องแต่งเนื้อแต่งตัวซะหน่อยสิ เนื้อนมไข่อย่างคุณใครเห็นก็อดที่จะ จะอะไร ดวงเดือนรีบหันหลังให้ด้วยความเขิน นี่ แล้วเรื่องที่จะมาเป็นแม่สื่อแม่ชักให้ผมอะไม่ต้องนะผมไม่ชอบ ผมมีปัญญาหาเองได้ รักไทยบอกตามตรง อุ๊ คุณว่าใครเป็นแม่สื่อให้ ดวงเดือนรีบออกตัวรู้สึกเขินที่เขารู้ทัน ฉันไม่ได้เป็นแม่สื่อให้สักหน่อย แต่จริงๆเมื่อคุณรู้แล้วก็น่าจะเก็บเอาไปพิจารณาซะหน่อยนะ คุณครูเนี่ยนะฉันว่าสเปคคุณเลยใช่ไหม อุ๊ยไม่ต้องทำเป็นหน้าแดงอย่างนั้นหรอก ดวงเดือนยัดเยียดความคิดของตนเองเข้าไป หวังว่าจะเห็นผลอะไรบางอย่างแต่กลับทำให้เขามีโทสะขึ้นมาแทนที่ แล้วสเปคของคุณเป็นแบบไหนหรอ ไม่ใช่แบบคุณก็แล้วกัน น้ำเสียงของรักไทยคล้ายจะเยาะเย้ย เมื่อได้ฟังหญิงสาวจึงเต้นเราๆอีคุณก็ไม่ใช่สเปคของฉัน อย่าหลงตัวเองหนักเลย ยอมแพ้ได้ที่ไหนและไหนๆก็ไหนๆเมื่อพูดต้องพูดให้หมด อย่างกับคนของคุณสวยเสียเต็มประดา เอานี่คุณรู้ได้อย่างไรว่าคนของผมสวยไม่สวย รักไทยย้อนให้ รู้กันแล้วกันขนาดฉันที่ว่าขี้เหร่ขี้เหร่แล้วแม่คนดีของคุณยังสวยไม่เท่าฉันเลย ระวังตัวกันแล้วกันอย่ามาหลงรักฉันเข้าให้ล่ะ พูดแล้วก็สะบัดบั้นท้ายเดินกลับบ้าน ส่วนรักไทยที่อยู่ทางนี้รู้สึกงงอย่างไก่ตาแตก แล้วใครล่ะคือคนดีของเขาที่ดวงเดือนได้เห็น คิดอย่างไรก็คิดไม่ออกแต่ที่คิดออกคือไม่มีวันหรอกที่คนอย่างเขาจะสนใจแม่ผู้หญิงหน้ากลมคนนี้ เมื่อเดินกลับมาถึงบ้านดวงเดือนพบย่านั่งตำหมากอยู่แต่เธอเลือกที่จะเดินเลี่ยงขึ้นบนเรือน แต่ย่าก็ร้องทักเสียก่อน แกนี่ คุยกับใครเขาได้เกิน5ประโยคบ้างฮะ ย่าละเหนื่อยใจจริงๆอ๋อ แล้วขึ้นไปบนเรือนช่วยตักแกงขี้เหล็กไปให้พ่อรักไทยเขาสักถ้วย เห็นเขาบ่นว่าอยากกิน ย่าทำไว้มาตอนบ่าย อยากให้เขาก็ถือเอาไปให้เองสิคะ ไม่อยากเจอหน้า ตามใจกันแล้วกัน ช่วยขนาดนี้แล้ว ไม่คิดช่วยเหลือตัวเอง ย่าก็ไม่รู้จะว่าอย่างไรแล้วนะ ในที่สุดหลานสาวจำต้องตักแกงขี้เหล็กใส่ถ้วยสีขาวใบขนาดย่อมเดินประคองไปที่บ้านหลังนั้น เมื่อไปถึงไม่พบเจ้าของบ้าน ดวงเดือนคิดว่าเขาคงออกไปวิ่ง หรือไม่ก็อยู่ที่ริมลำธารหลังบ้าน เมื่อเจ้าของบ้านไม่อยู่จึงถือวิสาสะขึ้นไปบนเรือนสำรวจดูสมบัติที่ชายหนุ่มพึงมี เมื่อได้เห็นเฟอร์นิเจอร์และเครื่องประดับตกแต่งตามข้างฝาเรือนดวงเดือนถึงกับจุปาก รู้ว่าของแต่ละชิ้นถึงแม้จะเป็นของไทยๆแต่ราคาไม่ใช่ถูกๆเลย หมอนี่รวยอะไรนักหนาถึงได้มีเงินมากมายนั่งกินนอนกินอยู่อย่างนี้ ต้องหาวิธีสืบเสียแล้ว แต่จะจากที่ไหนดีดวงเดือนยืนหันรีหันขวาง แล้วสายตาก็ไปสะดุดกับเจ้าของบ้านในชุดผ้าฝ้ายสีขาวแขนยาว ยื่นถลึงตาให้จนคนถือวิสาสะตัวงอด้วยรู้สึกผิดดวงเดือนจะพูดเสียงอ่อยว่า ฉันเอาแกงขี้เหล็กมาให้ ครัวอยู่ด้านหลัง น่าจะวางไว้บนโต๊ะแล้วก็เอาฝาชีครอบไว้ไม่น่าขึ้นมาถึงบนเรือน แหมก็จะเอามาให้กับมือนี่เมื่อกี้เรียกแล้วคุณไม่ได้ยิน จริงๆแล้วเจ้าหล่อนค่อยๆย่องขึ้นมาบนเรือนอย่างตั้งใจมาสำรวจมากกว่า ฝากขอบคุณย่าด้วยนะครับ แล้วก็ขอบใจที่ช่วยถือมาให้ เดี๋ยวจะถือถ้วยเอาไปคืนเอง คุณรวยอะไรมาเนี่ยมีแต่ของดีๆทั้งนั้น จะรวยอะไรมาก็เรื่องของผมคุณไม่เห็นจะเกี่ยวด้วยเลย แล้วทำไมจะไม่เกี่ยวก็ฉันเพื่อนบ้านคุณ มีคนมาถามฉันจะได้ตอบถูกไงว่าคุณรวยอะไรมา ถึงได้มานั่งกินนอนกินอยู่ที่บ้านนาแห่งนี้ ค้ายาบ้าหรือเปล่าถึงได้ย้ายมากบดานอยู่ที่นี่ ในหัวของคุณคิดได้แต่เรื่องแบบนี้หรือไง งั้นคุณก็ตอบมาสิว่าคุณรวยอะไรมาทำงานอะไร มันน่าสงสัยไหมล่ะถ้าคุณเป็นฉันคุณก็ต้องสงสัยเหมือนกันแหละใช่ไหม ใช่แต่ผมไม่ขอตอบ กลับไปได้แล้วครับ เย็นแล้วชายหญิงอยู่ด้วยกันลำพังแบบนี้มันไม่ดี ไม่ดีอย่างไร ยังมีหน้าไปถามให้เปลืองตัว ผมไม่อยากเป็นขี้ปากชาวบ้าน ว่าแล้วเขาก็รีบนำลงเรือน โดยไม่สนใจสีหน้าปั้นยากของคู่กรณีอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ